ทุกๆคนตอนนี้นะครับ ผมอยู่ที่พัทยานะครับผมเดินทางมาท่องเที่ยวเมืองพัทยานะครับ ก็มาเจองานบอลลูนพอดีนะครับผมอยู่ตรงบริเวณหน้าห้างเทอร์มินอลนะฮะ ลานหน้าห้างเทอร์มินอลนะครับ ตรงนั้นนะครับ โอ้โหสวยมากนะครับบอลลูนนะครับ ตอนกลางวันจะไม่สวยขนาดนี้นะครับ ทุกๆคนนี่ฮะนี่ นี่เขาเร่งไฟนะครับเห็นไหมครับเร่งไฟนะครับ เพื่อที่จะให้บอลลูนนี่ลอยอยู่ในอากาศได้นานขึ้นนะครับ เขาจะเร่งทุกลูกนะครับ มีอยู่ประมาณสี่ห้าลูกนะครับ เนี่ยครับนี่ครับ อี พี นี้ก็ มาเที่ยวพัทยานะครับ ไม่ได้ตั้งใจที่จะมางานบอลลูนแต่อย่างใดนะครับพอดี มาเดิน หาอะไรกินตรงแถว ลานหน้าห้างเทอร์มินอลนะฮะก็เลยเจอแบบบอลลูนนะ คือบอลลูนก็เออ เห็นมันสวยนะครับบอลลูนไม่เคยเห็นบอลลูนที่แบบว่าใกล้ๆเนาะ เราก็เลยไปถ่ายบอลลูนกันก็ ชวนกันไปถ่ายบอลลูนนะครับไปถ่ายรูปถ่ายวิดีโอกันนะครับ ปรากฏว่าสวยทุกลูก นะครับบอลลูน <laughs> สวยทุกลูกนะครับ ไม่เคยเจอบอลลูนที่แบบว่าใกล้ๆอย่างนี้นะครับ อีกอย่างนะครับบอลลูนนะครับ คืออันนี้นะครับเป็นบอลลูนที่ว่าอ่ายังลูกไม่ใหญ่มากนะครับ ที่ว่าเอามาโชว์ตรงนี้นะครับ สี่ถึงห้าลูกด้วยกันนะครับ ที่มาโชว์นะครับ ลูกจะไม่ใหญ่เท่าที่ อ่าเราไปเดินทางไปเที่ยวท่องเที่ยวต่างประเทศ หรือว่าในประเทศไทยก็ตามนะครับ ที่เราสามารถที่จะ ขึ้นไปบนบอลลูนได้ด้วยนะฮะก็คือพาเราลอยขึ้นไปบนฟ้าแล้วก็ ชมบรรยากาศนะครับ ชมวิวจากบนฟ้าลงมานะฮะ อ่าบอลลูนแบบแบบนั้นนะครับ ก็จะขึ้นได้ประมาณอ่าแล้วแต่ขนาดนะครับ อย่างที่ผมไปที่ประเทศลาวนะครับบอลลูนขึ้นได้ประมาณสักสิบคนนะครับสิบท่านนะครับที่ขึ้นไปนะฮะ อ่าเขาจะมีข้อจำกัดของบอลลูนนะครับ ว่าบอลลูนแบบนี้ขึ้นได้กี่ท่านนะครับ แล้วก็ระยะเวลาที่เราอ่าลอยอยู่ข้างบน แล้วก็พาเราแบบชมวิวนะฮะประมาณหนึ่งชั่วโมง ราคาถามว่าแพงไหมก็ไม่แพงนะครับ อันนี้ที่ลาวนะครับ ที่ผมเคยไปมาเนาะอ่าที่วังเวียงนะทุกคน อ่าแต่ในประเทศไทยเนี่ย ผมยังไม่เคยขึ้นบอลลูนที่ประเทศไทยนะครับ เคยแต่แบบไปถ่ายเงี้ยนะฮะก็คือไปเที่ยวนะเดินทางท่องเที่ยวต่างจังหวัดอะไรเงี้ยผมก็ไปเจอบอลลูนอย่างที่สิงห์ปาร์คอะไรเงี้ยครับไปเจอบอลลูนสวยๆผมก็เอ้ยเอ้ยมันสวยนะไปเราไปถ่ายบอลลูนกันดีกว่าไหม คือผมชอบอะไรที่แบบว่า อย่างเงี้ยฮะ คือแบบหาหาดูยากอ่ะหาชมยากนะครับ เนี่ย แบบเนี้ยบอลลูนนะครับมันหาชมยากนะครับ ผมเลยอยากไปถ่ายรูปอยากไปถ่ายใกล้ๆ แล้วบอลลูนบางงานนะครับ ที่เขาจัดนะ ก็คือแบบจะมีรูปร่างลักษณะที่แตกต่างกันไปเนาะอันนี้ก็คือแบบบอลลูนปกติเนาะเป็นรูปทรงอย่างนี้เนาะ แล้วก็สีสันก็ประจักประมาณนี้ อ่า ก็วันนี้นะครับ ก็ไปเที่ยวพัทยาแล้วก็เจอพอดีครับก็เอามาให้รับชมกันนะครับ